จีนประกาศพร้อมรบกับสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นสงครามชนิดใดก็ตาม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ห้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า สถานทูตจีนประจำสหรัฐอเมริกาได้ออกประกาศชัดเจนครับในวันนี้ ห้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ตามคำประกาศนี้ได้บอกว่าจีนมีความพร้อมที่จะสู้กับสหรัฐอเมริกาในทุกๆสงคราม เพจของสถานทูตจีนประจำสหรัฐอเมริกาได้โพสต์ข้อความว่าถ้าสหรัฐอเมริกามีความต้องการจริงๆในการยุติปัญหาประเด็นน่าปวดหัว สิ่งที่ถูกที่จะทำนั่นก็คือการพูดคุยปรึกษากับจีนอย่างเท่าเทียมกัน และได้บอกด้วยว่าถ้าสงครามเป็นอะไรที่สหรัฐอเมริกาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสงครามภาษี สงครามการค้า หรือว่าสงครามอะไรก็ตาม สงครามทุกชนิด จีนก็พร้อมที่จะต่อสู้จนถึงที่สุด ปัญหาที่น่าปวดหัวในเวลานี้นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนครับ สหรัฐอเมริกาไม่ได้ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเท่านั้นครับ ยังขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าประเทศอื่นๆด้วย เช่นแคนาดา ประเทศที่อยู่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกา สถานทูตจีนประจำสหรัฐอเมริกาได้โพสต์ข้อความนี้โดยได้มีการแชร์ข้อความโพสต์จากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ซึ่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นก็พูดถึงประเด็นที่น่าปวดหัวนั่นก็คือเรื่องการขึ้นภาษีโดยสหรัฐอเมริกาครับ นี่เป็นประเด็นที่น่าปวดหัวระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งทางจีนเองก็ได้มีการประกาศชัดเจนว่าจีนก็จะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของจีน สำหรับจีนนั้นก็เป็นคู่ค้ารายใหญ่กับสหรัฐอเมริกาครับ แต่ว่าภายใต้การนำของรัฐบาลทรัมป์นโยบายที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ เช่น การขึ้นภาษีสินค้าจากประเทศคู่ค้า รวมทั้งระงับการสนับสนุนทางด้านการเงิน ที่เรียกว่า USAID คือมีการระงับการสนับสนุนทางด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาเคยให้การสนับสนุนงบประมาณนี้ แหล่งข่าวบี
ทรัมป์มีความพยายามที่จะ
บีซีได้รายงานว่าในวันที่ หกกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้า
ยกเลิกงบประมาณที่เรียกว่า USAID
ตัวแทนจาก American Federation of Government Employees ซึ่งเป็นสหภาพแรงงานของเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐ เป็นโจทยื่นฟ้องประธานาธิบดีทรัมป์กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการคลังต่อศาลรัฐบาลกลางในกรุงวอชิงตันดีซี เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการยื่นฟ้องร้องเพื่อสกัดความพยายาม ในการที่จะยุบองค์กร USAID แต่ว่าการที่จะยุบองค์กร USAID ได้นั้นจะต้องกระทำผ่านรัฐสภาเท่านั้น แต่ว่าทรัมป์ เมื่อเข้ารับตำแหน่งก็มีการสั่งให้ยุบ ดังนั้นจึงไม่เป็นไปตามกระบวนการครับ ศาลจึงได้มีคำสั่งให้คุ้มครองชั่วคราว และเวลานี้เจ้าหน้าที่ของ USAID ยังคงดำเนินงานอยู่ แหล่งข่าว บี บี ซี ได้รายงานนำเสนอว่าภายใต้แผนของทรัมป์และมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ ผู้เป็นที่ปรึกษาประธานาธิบดี ผู้ได้รับมอบหมายให้ดูแลการปรับลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลกลาง เจ้าหน้าที่ USAID ประมาณ หกร้อยสิบเอ็ด คนจะยังคงทำงานที่หน่วยงานนี้ต่อไป ทางด้านรัฐบาลทรัมป์ก็ได้มีการกล่าวว่า USAID กำลังผลาญงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์และจำเป็นต้องมีการปรับให้สอดคล้องกับนโยบาย ตามลำดับความสำคัญของประธานาธิบดี และเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ได้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสมัยที่สอง ทรัมป์ก็ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหาร และการลงนามคำสั่งให้ฝ่ายบริหารไปดำเนินการนั่นก็คือ ให้มีการสั่งระงับการให้ความช่วยเหลือต่างประเทศ การสั่งระงับนี้เกิดขึ้นแล้วครับ และเมื่อมีการระงับก็ส่งผลกระทบด้านความช่วยเหลือระดับสากล ประเทศไหนๆก็ตามที่ได้รับงบประมาณ USAID ได้รับงบประมาณจากสหรัฐอเมริกา ประเทศเหล่านั้นก็ได้รับผลกระทบครับ รวมทั้งประเทศไทยด้วย USAID หรือสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้มีการก่อตั้ง ในช่วงต้นทศวรรษ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เพื่อดำเนินโครงการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ในนามของรัฐบาลสหรัฐให้กับองค์กรที่ไม่ใช่ภาครัฐ กลุ่มช่วยเหลือและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรทั่วโลก ก็เป็นองค์กรสาธารณะที่ไม่แสวงหาประโยชน์ครับ เป็นองค์กรที่ ให้ฟรีเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ตามข้อมูลได้ระบุว่าเจ้าหน้าที่ของ USAID นั้นมีประมาณ หนึ่งหมื่น คน โดย สองในสาม ของเจ้าหน้าที่ของ USAID ได้ทำงานในต่างประเทศคือประเทศที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา ก็ประมาณ หกพัน กว่าคนครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ USAID ที่ประจำการอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก หกสิบ กว่าประเทศ งบประมาณจาก USAID นั้นมีการจัดเตรียมอาหารให้แก่ประเทศที่มีประชาชนกำลังอยู่ในสภาวะที่อดอยาก และมีการสนับสนุนงบประมาณสำหรับโครงการด้านสุขภาพ เช่นการให้วัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ และสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับโครงการที่ให้ความช่วยเหลือและช่วยหยุดการแพร่กระจายของไวรัสที่อาจจะทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้ ในประเทศไทยก็มีข่าวจากไทยครับ ได้บอกว่าในเมืองไทยก็มีองค์กรหรือหน่วยงานที่กำลังศึกษาวิเคราะห์ค้นคว้าเพื่อที่จะทำการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นี่ก็ได้รับผลกระทบจากการระงับการช่วยเหลือต่างประเทศของนโยบายทรัมป์ที่มีการตัดงบประมาณการช่วยเหลือต่างประเทศในช่วงเวลานี้ครับ ในวันนี้ ห้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เควิน สตีล ได้รายงานว่าข่าวล่าสุดศาลฎีกาปฏิเสธคำร้องขอฉุกเฉินของประธานาธิบดีทรัมป์ในการยกเลิกการใช้จ่ายล่วงหน้าของ USAID ซึ่งมีมูลค่าเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์ ผลการลงมติของศาลฎีกาคือ ห้าต่อสี่ ครับเบื้องหลังก็คือทรัมป์ได้ยื่นต่อศาลฎีกาให้มีการยกเลิกค่าใช้จ่ายล่วงหน้าของหน่วยงาน USAID ซึ่งงบประมาณใช้จ่ายล่วงหน้าตรงนี้ก็มีมูลค่าเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์ครับ ทรัมป์เสนอให้มีการยกเลิกค่าใช้จ่ายล่วงหน้าตรงนี้ครับ คืองบประมาณนี้แหละ ดังนั้นเมื่อศาลฎีกาตัดสินแล้ว ศาลฎีกาปฏิเสธคำร้องฉุกเฉินของทรัมป์ที่บอกว่าคำร้องฉุกเฉินนั่นหมายความว่าทรัมป์ได้ยื่นเสนอเป็นการด่วน ก็เป็นเอกฉันท์ครับ งบประมาณเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์ USAID สามารถใช้ก่อนได้ นโยบายการเงินภายใต้การนำของทรัมป์โดยเฉพาะนโยบายการเงินระหว่างประเทศ การสนับสนุนต่างประเทศ ก็มีผลกระทบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย ประเทศเพื่อนบ้านของไทย และประเทศอื่นๆอีกกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกครับ ก็ล้วนแต่ได้รับผลกระทบทั้งนั้น แอดมินคิดว่าทรัมป์รัฐบาลทรัมป์และคณะบริหารของทรัมป์กำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ว่า อเมริกันต้อง great again และการ great again นี่เองครับ คือการที่ตัดหรือระงับลดความช่วยเหลือต่างประเทศที่ไม่จำเป็นที่รัฐบาลทรัมป์เห็นว่าไม่จำเป็น ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าไม่จ่ายเงินก็ยังคงเหลือนั่นเองครับ แต่ว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสียหรือไม่ครับ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ ความไว้วางใจที่ประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา เคยมีเคยมอบให้กับสหรัฐอเมริกา ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ